ครับสวัสดีครับคนนี้มาอยู่เกม Free Fire นะเออผมไม่กลับมาเล่น Free Fire โคตรนานเลยแม่งโอ้โหคิดถึงว่ะวันนี้ผมจะมาเล่นนะเออ
ไม่รู้มาเนี่ย
โอ้ไม่ได้เล่นนะผมผมเล่นผมมัวเล่นแต่เกมปลูกผัก อาร์ วี ทุกคนใช่ไหมผมไม่เคยเล่น Free Fire นะโอ้โหผมจะมาเล่น Free Fire วันนี้แหละ
โอ้อาการเดียน กูคงกู
เออก็เหมือนกันนี่แหละเออผมจะมาเล่นนะคนนี่ โอเคมามาเริ่มมาเลยครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
โอ้ทำอะไรอ่ะ
ไอ้กีตาร์ตัวไหนอะ
ฮะ
กีตาร์เลยอะ
อ๋อใช่เหรอ
มันหมดแล้วมันหมดกิจกรรมแล้วแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีอะไร
โอ้แม่ง
เออแล้วคุณสวิตเกมมันอยู่ไหน
โอ้ไม่ได้ชุดโกโกวาหรอให้ผมใส่แบบ นั่นเป็นตัวผู้หญิงนะคน ผมขอเปลี่ยนตัวนะคนเออเป็นตัวผู้หญิงอะ
Don't believe
เอา
เราเป็นตุ๊ด
แครี่
เอ้ยเป็นตุ๊ดเหรอ ตุ๊ดใช่ไหมเป็นตุ๊ดใช่ไหมบอกมาดีๆนะ
อ๋อ อ๋อ อืมอ่า ใส่ยิงไว้นะครับ โอเค
ทุกคนอย่าไปดู สวิตเกมสามกันด้วยนะครับ
โอเคมาครับมาเข้ามานะ นี่ผมแต่งตัวละครโกโกวาฮาโกซือขี้ไม่ซื้อไม่ได้
เย็น
เออว่าว่า
เขาด้วยว่าไปดูสวิตเกมสาม
โอ้ยลืมไปดูสควิดเกมสามด้วยครับเออ โอ้มามาเริ่มยังมา
ให้ให้ตายด้วย
พระเอกตายโอ้โหพระเอกตาย สงสารจังเลย
มันเหลือแค่เด็กที่เกิดอ่ะ
อืม
มันเหลือแค่เด็กที่
เหลือแค่เด็กที่เกิด ก็โหดอ่ะมาผมจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะ โอ้โห
ว่าเดี๋ยวพวกคน มาตรงไหนอ่ะมัน เออ
มาเริ่มยังพร้อมยัง
เกมเกมสองคนพอ
มามามา
สองสองไหม
ลงสองลงสอง
เออ
ลงแรงดีกว่านะลงแรงมา
เอาเอาเอา
โอ้ยเล่นลงแรงไงอยากเล่นลงแรงอยากเล่นลงแรงอ่ะโอ้ยอยากเล่นลงแรงมันไม่เล่นอ่ะโอ้
เฮ้ยเรื่องของสองก่อน
โอ้ยอยากเล่นลงแรงอยากเล่นลงแรงอ่ะ
แล้วต้องมาเป็นคู่หู
โอ้ยอยากเล่นลงแรงอ่ะแม่งคนดูมันไม่ผมเล่นลงแรงอ่ะ
ปรับ
ลงแรง จะลงแรง
สองสอง
ลงแรง
สองสอง
ลงแรง
นะ
เออสองสองก็ได้มา
เออสองตาเดียวลงเนี้ยสิบตาก็ลง ใจ
เออมาสองสองเออโอ้โหสองสองเออสองสองโอ้คนสองสองเนี่ย
เว้ย
สองสอง โอ้
ไอ้เราเล่นเป็นตัวยิงเป้า
โอ้ตัวยิงเป้าอะโกโกวาฮะโกซือคีมีซือมีอา
ตัว ตัวยิงอายุไทวอ ตัวยิงตัวยิงทะลุไอวออ่ะรู้จักปะ
รู้จักเออตัวอะไรวะยิงรู้ไม่บอ จะเรียนเรียนไหมเนี่ย ลีลาตลอดเร็วรีบกดรีบกดรีบกดเร็วโอ้โหคนดูมันลีลาชิบหายเลยโอ้กดกดกด
มามาเร็วเร็วเร็ว เร็วไม่ยอมกดอีกนะ
โอ้ โหแม่งเอ้ยอะไรวะโอ้
ไอ้เหี้ยนี่โง่
แม่ง อืม
ไอ้เหี้ยนี่มันโง่
โหไม่ยอมกดเลยอ่ะเออ
อ้าวมัน skill เป็น skill วิ่งเร็วไว้เหี้ย ฮะ กด skill ยิงทะลุเป้าใช่ ไฟฟ้าไปดิ
โอ้มา
โอ้โหจะเล่นลูกซองด้วยยอมเขาก็รู้ว่าตัวผู้หญิงก็เล่นลูกซองไม่สนุกแบบนี้
ไม่ยืนอยู่นิ่งว่ะ โหไม่ได้เล่นนานชิบหายเลย โอ้โหเหี้ย โหเล่นนานไม่เล่นนานไม่ได้เล่นนาน โอ้ยไหนวะแม่งไม่ได้เล่นนานเลยโอ้กูยิงอะไรกูเนี่ย
กูจะตายจะตายจะตาย
โหไม่ได้เล่นมาหกหกปีนะคนเออเฮียแม่งโหแม่ง อยู่ไหนวะ
โอ้ยพี่มันปาระเบิดอ่ะ
โอ้แม่งแม่งยิงกูตายอ่ะ ไม่เล่นนานหรอโห ไม่เล่นนานหรอคนดู ไม่เล่นนานเลยอ่ะ ไม่แบกครับผมไม่ได้เล่นนาน โอ้ตายเลยแม่ง
โอ้ยจับเดียวตายได้ไงวะเรื่องเกมมันนะ
ตายเลยคนแม่งเอ้ย
เรื่องเกมนั้นน่ะนัดเดียวจอดได้ไงวะ
ผมไม่เล่นนานไง
ไอ้โบโบโบ
โอ้มันโปเหรอมันโปใช่ไหม
นัดเดียวจอดเลยเลือดเต็มเลย
โอ้ยมันโปคนมันโปอ่ะเนี่ย
นัดเดียวจอดเลย
มันโป
ทำไมนัดเดียวเยอะ
ตายวะโห
เล่นแบบนี้ไม่ได้หาเล่นแบบ พี่ช่วยหน่อยดิ
เอาย้ายกล่องแป๊บ พันยาแป๊บพันยาแป๊บพันยาก่อน
ดูนะ ขอใช้ชาร์จแบตเรียบร้อยมาดิ
พันยาก่อนนะ
ไอ้ ว้าวเลือดเต็มเลยนะน่าจะจอดได้วะ
มันโป๊หรือเปล่าคนมันโป๊แน่เลยอะผมว่านะ
เล่นเล่น ไว้
มามึงลงมา
วาย โดนว่ะเฮ้ยพันยาก่อนดิ
ไม่มียาประเด็นไม่มียาด้วยครับผมไม่มียาว่ะ มึงโยนอะไรมาเนี่ย
มันมิ้นว่ะ มันมาแล้วมัน
โอ้ยอะไรวะแม่งโป๊เหรอคนเห็นไหมยิงกูนัดเดียวกูตายเลยแม่ง
มันเล่นโอไลออน ก่อนตอนนี้มันเกมวะ
โอ้ทุกคนแม่งโปอ่ะโหเอ้ยสัตว์ กูเล่นนี่กูมาเจอโปรวันหลังกูไม่เล่นแล้ว Free Fire นะแม่งโอ้โห
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโทษเกมดิ
แม่งเอ้ยกูเจอโปรกับแม่ง
มาตอนนี้ละแต่ไอ้หินไอ้หินตอนนี้เสียงเธอมา หรือหรือว่าจะให้เล่นต่อไอ้หินใครกล้าเนี่ย
โอ้แม่งผม
กล้าใส่แฮนด์ไปแล้วทีเนี่ย
เล่นนี่เจอโปรแล้วโอ้โหแม่งเอ้ย โอ้มึงอืดจังวะ โอ้หนังคนว่าหนังควายวะยิงไม่ตายเลยไอ้สัตว์เอ
ตายแล้ว มัน้สองวัดตาย
ย
เนี่ยมันซ้ำศพเพื่อนตัวเองคนโง่
เออแม่งซ้ำศพตัวเองคนโง่โหแม่งเอ้ย
ทีมเราเป็นโกโกวาที่โคตรกาก
แม่งเอ้ย
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไม่รู้
โอ้กวางไม่สู้คนนะจะไหวเหรอแม่ง
ระวังระวัง ว้าว อะไรอะหลังไม่บอกเหรอเฮ้ย
เฮ้ย ยิงขนาดนี้มันไม่ตายเหรอ
คุณระวังนะคุณระวัง
ไม่ไหววะสู้ไม่ได้ โอ้ยควายเอ้ยสัตว์เนี่ยโอ้ยอะไรวะแม่งไอ้สัตว์
มันไม่เสียแล้วเว้ยจะเล่นอย่างนี้กูไม่เล่นด้วยอ่ะ
เออกูไม่เล่นแล้ว Free Fire โอ้อะไรวะแม่งเอ้ยสัตว์
มึงกากเองไอ้เหี้ยโทรศัพท์ต้องลื่นงั้นหัวก็ไม่ได้
โหดูสภาพเล่นอะไรอ่ะโหตายก่อนคนแรกเลยแม่งดูดูดูใครที่หนึ่งนะที่หนึ่งดูใครอยู่บนตารางครับทุกคนทุกคนดูครับ ใครอยู่บนตารางทุกคนดูเอาแล้วกันนะครับทุกคนโอ้โหแม่ง
ให้อยู่บน
เฮ้ยเฮ้ยบอกว่าฝั่งมึงยิงกูได้ไงวะ
โอ้ ตีจะโอ้
โอ้โบโบคนมันโปผมอะมันยิงผมได้ไงไม่รู้อะ
นอนทำไมวะไอ้มันนอนว่ะมันนอนว่ะ ไอ้มันนอนมันนอนมันนอนไอ้มันนอน
มันโปอ่ะคนโอ้โหแม่ง โอ้กูจะตายนัดเดียวไม่ได้นะเฮ้ยแม่ง โอ้ยโอ้โหควายเอ้ยแม่ง
โอ้ย
โอ้ยแม่งกูเจอโปอ่ะพอพอกูไม่เล่นแล้ว ไปแล้วไปแล้วแม่ง